สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรหลานเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอ้ย แอดก็ไม่ได้เอาปากกาสีเข้มเขียนหน่อยเนาะ 0นะคะ เข้าไปที่นอยกิจ นอยพิเศษ นอย VIP นะคะ เดี๋ยวเอาปากกาสีน้ำเงินเขียนมันจะชัดนะ โอ้ ผ้าก็เกือบจะดำแล้วหรือเปล่า <laughs> ขนาดเอามาลองเฉยๆนะคะ เอามาลองเฉยๆก็ยังจะดำติ วันนี้ก็หมานก็เฮงก็ปังกันไปเนาะ สูตรหลานทำแตกแล้วนะคะ 3 ตัวแตกแล้ว โอ้ย ดีใจกันเป็นแถวเลยสายฮานอยนะคะ เอาดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังอีกนะคะ ขอให้เจาะเข้ารัวๆเลยนะคะ โอ้ย คือมาเข้าคักแท้วะติ เอานี่นะคะทุกคน แตกนะคะ 27 กาชาดนะคะ 92 กาชาด 12 พิเศษนะคะ เน้นๆเลย 92 นะคะทุกคน เอา 3 ตัวแตกแล้วนะคะ 3 ตัวแตก 278 นะคะ 278 นะคะ แตก 3 ตัวปกตินะคะ วินนะคะ วินเข้าไปที่ 912 192 นะคะ แล้วก็ 278 โอ้ เข้า 3 นอยเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้คือ 190 นะคะ 190 ที่มันเข้าเนาะ แอดก็วงกลมไว้นะคะ ว่า 1 มี 9 มี 1 มี 9 มี 0 อันไหนเข้าบ้างนะคะ ตัวเด่น 3 ตัวของนางเนาะ นี่นะคะ สูตรหลานก็เข้าไปนะคะ ตัววินนี่ 278 นะคะ ได้โต๊ดนอยปกติเนาะ นอยปกติ 1 เอ้า นี่ไง 41 นะคะ 41 ก็เข้านะคะ 1 ก็เข้าอะไรบ้าง โอ้ย แอดก็เฮ็ดบ่ครบเนาะ โอ้ 4 มาเยอะด้วยวันนี้นี่ 1 2 4 3 4 นู่นเนาะ แต่ 9 ไม่มานะคะ 9 ไม่มา ถ้าเอา 10 บอก โอ้ ถ้าเอา 10 นี่ โอ้ ถ้าเอา 10 ไป 10 นี่แตกทุกนอยเลยค่ะ นอยนี้ได้เด้งนะคะ โอ้ แต่ว่าพวกนี้เป็น 9 แทนนะคะ นี่มันก็มากาชาดสามัคคีพัฒนาเนาะ 949 นางให้ 190 นะคะ นี่ 9 มานี่หมดเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลานนะคะ นี่ก็เจาะเข้าเน้นๆเลยนะคะ ก็เป็นกาชาด 92 เนาะ 92 ก็ตรงๆไปนะคะ 27 ก็กาชาดนะคะ 278 ก็แตก 3 ตัวปกตินะคะ 12 ก็พิเศษนะคะ 12 ก็นอยพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลานนะคะ มีวันเข้ามีวันหลุดก็เอาไปพิจารณากันดูทุกแนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ถ้าใครชอบตัวไหนก็จัดนะคะ ใครขัดตัวไหนก็ผ่านนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำว่าทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด แอดก็อยากให้มันเข้าทุกแนวทางนั่นแหละทุกคน อยากให้มันเข้าทุกแนวทางนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าเวลาแอดลงคลิปนะคะ ช่องแอดมันมีหลากหลายคลิปนะคะ เวลาแอดลงไปมันจะได้แจ้งเตือนดึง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 ขึ้นนะคะ แต่บางท่านก็ขนาด กดกระดิ่งไว้มันก็ยังไม่แจ้งเตือนเนาะ เอาลองพิจารณากันดูค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปแอดก็เอามาแบ่งปันนะคะ เอามาแบ่งปันอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวย มีเข้ามีหลุดนะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ทุกคนถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ช่องแอดนี่มีแนวทางหลานกับแนวทางแอดนะคะ แนวทางหลานก็จะน้อยตัวน้อยชุดหลานจะให้แนวทางละ1หวยนะคะ ลาวพัฒนา1หวยฮานอย1หวย แล้วก็หวยไทย1แนวทางแค่นั้นนะคะ หวยละ1แนวทางนั่นแหละว่าพิษโอ้ยกินน้ำอีกคนขออภัยค่ะเจ็บคอแล้ว แอดว่าแอดต้องซื้อยาอมมากินแล้วล่ะค่ะ เนาะ ซื้อยาอมมากินตลอดเลยนะคะ นี่นะคะก็ฝากกดติดตามไว้นะคะเอ็นดูเนาะแต่ก็เน้นก็ย้ำนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดแอดก็พูดทุกวันนะคะ ทุกคนเว้าไปเว้ามาก็ลืมคำเว้าเจ้าของนะคะ มีวาจาไหนนะคะจับจ้วงล่วงเกินก็ขออภัยนะคะ เอาตัวที่เราชอบเอาตัวที่เรา เห็นแล้วเราสะดุดตาก็เลือกไปค่ะหลานกับแอดก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะคะ นางก็ของนางนี่จะน้อยตัวน้อยชุดดีนะคะ ไม่เหมือนของแอดนะคะ808,088 สูตรนะคะ <laughs> ทุกคนชอบตัวไหนก็จัดค่ะแอดก็แค่คนชอบเล่นนะคะ เอาตัวที่ตัวเราชอบนะคะแอดช่วงแอดก็เป็นช่วงๆเหมือนลิ้นปิงเนี่ย โอ้พรุ่งนี้เลขบ้านมาเฮ้ย พรุ่งนี้เลขบ้านมาแล้วนะคะ637 639เอานี่นะคะฮานอยสูตรล้านของวันที่15นะคะ ทุกคนให้ไปที่3เม็ดเดียวนะคะ3เม็ดเดียว เด่นนะคะ เด่น3ตัวคือ6คือ7คือ3ใครชอบ67ไป67ใครชอบ63ไป63ใครชอบ73ไป73นะคะ หรือใครชอบ6ก็ไป6ใครชอบ7ก็ไป7นะคะ ส่วน โอ้หรือขออภัยค่ะ <laughs> ส่วนเจ้าของสูตรให้ไปที่3นะคะ เม็ดเดียวค่ะเม็ดเดียวนางเลือกเม็ดเดียวขึ้นให้นะคะ ก็คือ3แอดก็ชอบในเวลามันเข้านะคะ แต่ไม่เข้าก็ตาย แต่ตายก็ตายตัวเดียวนะคะ ได้ก็ได้เต็มๆเนาะ ก็อยากให้มันเข้าตลอดนะคะ ทุกคนได้แล้วก็ถอยค่ะ อีจิ้งจกอีตุ๊กแกตัวนี้เวลาแอดอัดคลิปเนาะมันชอบร้องตลอดเลยนะคะ ทุกคนจะได้ยินในคลิปใช่ไหม นะมันห่องแข่งกับแอดอยู่นะเอาให้มันไปซะก่อนสันเอาแคปจะแคป ตาลายค่ะจะเขียนสูตรรองนะคะ ทุกคนจะเขียนสูตรรองมาเขียนตรงนี้นะคะ จะเขียนสูตรรองตรงนี้มาเขียนตรงนี้เอาตาลายเอามาดูนะคะ ของนางนะคะ ให้ไปที่ 73717 7371 นะคะ 0724 นะคะ โอ้ยคือมีแต่7เถอะละ673 171 นะคะ 076 แล้วก็ 241 นะคะ 6731024 นี่คือวินนะคะ วินที่แอดทำเองก็คือแอดเอาวิน 3 ตัวของนางตรงนี้นะคะ มาแยกออกแล้วก็ทำเป็นวินให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าบางที 3 ตัวนางจับเฉียดนะคะ นางจับเฉียดตลอดบางท่านที่ชอบวินเนาะโอ้มันคือเสียดดีแท้เบิงกันดูสิลงทุนมันเป็นจัก400-500หางเบิงกันดูว่าสนาวนี่แอดก็เลยทำให้นะคะ ที่แอดทำวินให้อันนี้คือเป็นแค่สูตรหลักสูตรเดียวสูตรหลักคือตัวนี้นะคะทำไมถึงทำให้แต่สูตรหลักเอ้าเขายังเขียนว่าสูตรหลักก็แสดงว่ามันเด่นสุดแม่นบ่ ตัวนี้มันเป็นรองก็แสดงว่ามันรองแม่นบ่ล่ะแอดก็เฮ็ดแต่สูตรหลักให้ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรรองวินสูตรรองก็เอานี่เอา3ตัวพวกนี้ค่ะ เอามาแยกออกก็จะเป็น 0 2 9 4 3 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำไปค่ะ มาดูสูตรรองนะมาดูวินก่อนเนาะเดี๋ยวหัวใจเหลือลืมเอาไหม7371 0724 นะคะ 7371 ตัวนี้673 นะคะ 171 076 241 นะคะ อันนี้ก็ 673 973 นี่ก็เลขบ้านแอดเลยที่หวยมืออื่นบ่แม่น มืออื่นว่าสิพักก็สีบ่ได้จัดอีกหรือบ่ร้านคือให้เลขบ้าน เลขบ้านแอด739 นะคะ อันเดียวกันหั่นละกลับหัวว่าซั่น อันนี้นะคะ อันนี้ก็ 6731024 นะคะ อันนี้ก็เป็นตัววินเนาะ มาดูสูตรรองนะคะ สูตรรองให้ไปที่ 22443352 นะคะ 22443352 นะคะ 022944330 529 นะคะ 2244 นี่คือตัวเน้นทุกคนเบิ้ลมาแล้วนะคะ 224433 ทุกคนดูสิ เบิ้ลมาแล้วนะคะ 2244 นี่คือตัวเน้นนะคะ 022944 คือตัวเน้นของ 3 ตัวนะคะ มี 022 944 3302 529 นะคะ ตัวเน้นคือ 022 นะคะ และ 944 นะคะ อันนี้เป็นตัวเน้นสูตรของร้านนะคะเอาแคปไว้ดูนะคะ แต่ถ้าใครชอบวินรองสูตรร้านนะคะ โอ้ยแอดสูตรรองมันเข้าดีกว่าเด้ทำไมแอดไม่ทำสูตรรองเอาเกิดยังเขาเขียนให้เขาให้ว่าสูตรเด่นเอ้ยสูตรหลักว่าสันแอดก็เขียนเอาแต่วินสูตรหลักตัวให้เนาะถ้าใครชอบนะคะ ถ้าใครชอบสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติทุกคนชอบสูตรรองอะสมมุติแอดลองทำให้1วันนะคะ ลองทำให้ดูนะคะ โอ้ยหนูไม่ชอบวินสูตรไอ้นี่จังเลยแอดนะคะวินสูตรรองนะคะแอดก็แยกออกมาถ้าแอดไม่ได้ทำให้ทุกคนก็แยกออกมาเองเลยค่ะนี่ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ครบอยู่บ่ล่ะประมาณนี้ละค่ะ นี่นะคะ ทุกคนมีวินกี่ตัวแอดก็ให้ไปเท่านั้นแหละค่ะ แต่ถ้าชอบสูตรรองนะคะ แต่ถ้าแบบว่าไม่ชอบวินสูตรหลักแอดหนูขอเอาวินสูตรรองได้ไหมแต่ว่า แยกไม่เป็นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็ 02 ใช่ไหม แล้วก็เอาลงมาแค่ตัวเดียว เฮาก็บ่ได้เอาลงมาสองตัวเด้เฮ้ย เฮาก็เอา 02 มาวินหามนะคะ ในเบิ้ลอยู่แล้วนะคะ วิน เอ้ย หามเบิ้ลในวินอยู่แล้วนะคะ นี่ 02 นะคะ 02 94 35 มันมีแค่นี้หนึ่งนะ เฮาก็เอามา เฮาก็ไปวินเอาบาด เอาไปพิมพ์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตัวเลขมันก็สิขึ้นว่า 800 8,000 80,000 หางนะคะ <laughs> แล้วแต่จำนวนค่ะ เฮาวินจักโตมันก็สิขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ จำนวนมัน เฮาก็จ่ายเงินเข้าไปค่ะ จบค่ะ รอลุ้นเอาเงินอย่างเดียว เพราะว่าวินสามตัวนี่ลุ้นบนอย่างเดียวนะคะ ไอ้วิน บางท่านก็วินสองตัวเนาะ บางท่านก็วินสามตัว เอาแล้วแต่ผู้ใดสะดวกค่ะ แอดบ่ค่อยมักวินสองตัวเนาะ แอดบ่ชอบ แอดบ่ปลื้ม แอดมักสามตัวค่ะ ใครชอบยังไงก็จัดค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เอาแคป แคป แคป โอ้ย แอดเมื่อยแล้ว แอดเจ็บคอแล้ว ไปหายาอมกินก่อนเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนหมาน ทุกคนเฮง ทุกคนปังๆ เด้อ โชคดีแตกสามตัวตรงนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ